สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับเรื่องแรกครับมีรายงานออกมาจาก Daily Mail แล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษเลยนะฮะที่เป็นสื่อชั้นนำนะครับนักข่าว tier หนึ่งมากมายนะครับก็ได้มีการเล่นข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยทางท่านชีคยัสซิมหรือว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์เนี่ยก็ได้มีการยื่นข้อเสนอสุดท้ายเพื่อเทคโอเวอร์สโมสร Manchester United เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีการยื่นอย่างเป็นทางการอีกรอบหนึ่งเป็นรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็มีการยืนยันกับตระกูลเกลเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของทีมณปัจจุบันว่าจะไม่มีการเจรจาอีกต่อไปแล้วครับนี่คือครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับหลังจากที่มัน delay มานานหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วนะครับคาดกันว่าข้อเสนอใหม่ของกลุ่มทุนกาตาร์นั้นเนี่ยจะมีมูลค่าสูงกว่าเดิมเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าคาดการณ์กันยังไม่ได้นะว่าเท่าไหร่ซึ่งผมไปดูข่าวมาเนี่ยคาดการณ์กันออกมาเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปอย่างชัดเจนนะครับบางสื่อบางสำนักข่าวนะครับรวมไปถึงบางกูรูบางนักข่าวเนี่ยก็บอกว่าประมาณ ห้าจุดห้า พันนะครับหรือขยับขึ้นมาหน่อย หกจุดเจ็ด หรือเปล่านะครับ หกจุดแปด หรือเปล่านะฮะมันแบบคาดการณ์ไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่มีการรายงานคล้ายๆกันก็คือมันใกล้เคียงกับ หกพัน ล้านปอนด์นะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับข้อเสนอดังกล่าวที่มีการยื่นกันเข้ามาให้กับตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเชื่อกันได้ว่าก็ยังต่ำกว่าทางฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทางฝั่งกาตาร์เขามีไม้เด็ดตรงนี้ครับว่าเขาเนี่ยต้องการเป็นเจ้าของแมนยูแบบสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการล้างหนี้ให้กับทางสโมสรในทันทีอีกด้วยนะครับรวมไปถึงทางฝั่งกาตาร์สัญญาว่าจะมีการลงทุนมหาศาลในเรื่องของการเสริมทัพปรับปรุงสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดหรือว่าปรับปรุงสโมสรภาพรวมให้มันมีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับนี่คือข้อมูลสรุปแบบง่ายๆเอามาให้รับฟังกันนะครับส่วนฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟยังไม่ชัดเจนว่าจะมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเงื่อนไขหรือเปล่าข้อเสนอใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าข้อเสนอดั้งเดิมเนี่ยทางฝั่งเซอร์จิมเนี่ยก็คิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะชนะได้แล้วก็มีเรื่องของเงื่อนไขที่มัดใจทางฝั่งเกลเซอร์ได้นะครับตอนนี้ทางฝั่งเซอร์จิมยังเงียบอยู่แต่ทางฝั่งของกาตาร์ก็มีการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วก็มารอติดตามกันว่าเรื่องของการเทคโอเวอร์เนี่ยจะไปออกหน้าไหนนะครับตามข้อมูลเพิ่มเติมจากไซมอนสโตนครับนักข่าวของ บี บี ซี คนนี้ก็เป็นนักข่าวน่าเชื่อถือสูงมากนะครับมีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่าเรื่องของบทสรุปเนี่ยก็น่าจะได้บทสรุปในเร็วๆนี้นะฮะเนื่องจากว่า ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยจะเปิดตัวขึ้นในอีกไม่ช้าแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเทคโอเวอร์เสร็จสิ้นเร็วเนี่ยนะครับผลที่ตามมาก็คือเอริก เทนฮากจะได้มีการเตรียมทีมได้ง่ายขึ้นมีการดึงนักเตะรายใหม่เข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับเอริก เทนฮากเองก็ต้องการมีความชัดเจนเกี่ยวกับงบประมาณที่เขาจะได้รับในช่วงซัมเมอร์ด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกกันแหละนะครับว่ามันยังแบบไม่ได้รับประกันว่าสิ่งดังกล่าวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะแต่คือแบบตามการคาดการณ์แล้วกันว่ามันน่าจะจบสิ้นเร็วๆนี้นะฮะอาจจะอีกสักหนึ่งสัปดาห์หรือว่าสองสัปดาห์ข้างหน้านะครับก็โอเคนี่คือข้อมูลที่เอามาฝากกันเรื่องของการเทคโอเวอร์นะครับส่วนหนึ่งเรื่องราวครับที่น่าสนใจก็คือเรื่องของฟิลโจนนะครับตามรายงานจาก The Athletic นะครับมีการระบุกันออกมาครับว่าฟิลโจนเนี่ยบอกปฏิเสธสโมสรที่ทางสโมสรเนี่ยเตรียมจัดแมตช์อำลาให้กับเจ้าตัวนั่นเองนะครับคือฟิลโจนเนี่ยเขามีเรื่องของเงื่อนไขอยู่ในสัญญาอยู่แล้วนะครับหลังจากที่มีการต่อสัญญาแล้วก็อยู่กับแมนยูมานานหลายปีนะฮะถึงแม้ว่าไม่ค่อยได้รับโอกาสแต่ว่าสัญญายังมีกับทางสโมสรไงทางสโมสรก็เตรียมมอบแมตช์อำลาให้ในช่วงท้ายๆของเส้นทางอาชีพของเจ้าตัวนะครับก็เหมือนกับในรูปแบบของคาริกเบลลูนี่ไรอันกิกรอยคีนหรือว่าคนอื่นๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยฟิลโจนบอกปฏิเสธนะฮะแล้วก็ฟิลโจนเขารู้ดีครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเพื่อสโมสรมากนักนะฮะมีบางช่วงแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวก็บอกปัดไปทั้งๆที่มีโอกาสที่จะลงเล่นแมตช์อำลาตามที่สโมสรเตรียมจัดตั้งให้นะครับข้อมูลตามนี้นะครับเรื่องของเกี่ยวกับขาเข้าเพิ่มเติมกันบ้างนะครับมีข้อมูลจาก ไอ เอ็ม ซี Sport นะครับสื่อดังของฝรั่งเศสมีการระบุกันออกมานะครับว่าเรื่องของอันเดรียน ราบิโอเนี่ยจะมีคำตอบที่ชัดเจนในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับซึ่งแมนยูสนใจนักเตะรายนี้จริงนะฮะสนใจมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับแล้วก็ซัมเมอร์นี้แมนยูก็เตรียมที่จะดำเนินการกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าราบิโอยังไม่ได้ตัดสินใจก็ต้องรอกันไปหลังจากจบซีซั่นจริงๆนะครับในกรณีที่ถ้าเกิดทางแมนยูพลาดอันเดรียน ราบิโอจริงๆเนี่ยพวกเขาก็จะมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปให้ความสนใจมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสอีกหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือมานูโคเน่ก็อยู่ในหนึ่งในลิสต์รายชื่อที่แมนยูสนใจเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนั้นครับในรายของโคโรมัวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เอริก เทนฮากชื่นชอบนะฮะแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูเนี่ยจะสนใจคว้าศูนย์หน้ารายนี้ของทางแฟรงก์เฟิร์ตเข้ามาร่วมทีมนะฮะหรือว่าพยายามผลักดันแล้วกันว่าให้ดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนี่คือสามนักเตะชาวฝรั่งเศสที่มีข่าวร้อนแรงกับแมนยูในช่วงนี้นะครับตามรายงานจาก ไอ เอ็ม ซี นะฮะส่วนเรื่องของแฮร์รี่เคนครับทำไปทำมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้แมนยูก็ช้าไม่ได้นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยฟุตเมกาโต้ครับมีการระบุกันออกมาครับว่าตัวแทนของแฮร์รี่เคนได้มีการพบกับตัวแทนของฝั่ง เปแอสเช แล้วอย่างลุยแคมโปสนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าการพูดคุยเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับเหตุผลสำคัญก็คือเคนเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมอยู่แล้วเราทราบกันดีนะฮะเหตุผลเรื่องของการประสบความสำเร็จนะครับส่วนฝั่งของเปแอสเชเนี่ยก็อยากได้ ศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามา โดยเฉพาะ Lionel Messi เตรียมย้ายออกจากทีมแล้วก็อนาคตที่ยังไม่ชัดเจนของเนย์มาร์นะครับแต่ทางฝั่งเปเชก็ต้องสู้ในเรื่องของเม็ดเงินเหมือนกันนะครับที่มีราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเปเชเริ่มขยับแล้วแมนยูก็จะช้าไม่ได้เกี่ยวกับดีลดังกล่าวนะครับก็มารอติดตามกันนะส่วนอีกหนึ่งข่าวที่เชื่อมโยงมาที่สเปอร์แล้วก็แมนยูนี่แหละนะครับมีข่าว gossip จากโทโดฟิคาเยสนะครับเป็นข่าว gossip จ๋าเลยมีการระบุว่าเดวิด เดคาอาจจะเป็นหนึ่งในเป้าหมายของท็อตแนมสเปอร์ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าอนาคตของเดคากับแมนยูเนี่ยก็ยังแบบไม่การันตีนะฮะสัญญาคุยกันอยู่จริงแต่ถ้าเกิดแบบปฏิสัญญาการคุยกันไม่ลงตัวเนี่ยแล้วก็ถึงขั้นที่เดคาย้ายออกจากทีมเนี่ยสเปอร์ก็มีแนวคิดว่าอยากดึงเดวิดเดคาเข้ามาร่วมทีมแทนที่ฮูโกยอริสทันทีนะครับแต่ว่าในรายของเดคาเนี่ยไม่ใช่เป้าหมายหลักของสเปอร์นะครับจริงๆเป้าหมายหลักของสเปอร์เนี่ยก็คือพวกเดวิดลายานะครับแล้วก็รายอื่นมากกว่าส่วนเดวิดเดคาเนี่ยมันเป็นแนวคิดว่าเออมันน่าสนใจนะนะครับการที่ดึงเดวิดเดคาเข้ามาเนี่ยมันก็น่าสนใจอะไรประมาณนั้นมากกว่าไม่ถึงขั้นที่เป็นเป้าหมายหลักซะทีเดียวอย่างที่บอกกันไปนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ